แอม นะหนึ่งสองสามสี่นะครับฮานาทูเซนนะ สวัสดีนะครับ 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning afternoon evening good night นะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะครับ ดูดวงชะตานะหมอฤทธิ์ผ่าดาว นำโชคนะครับ ว่าดวงชะตาประจำในวันจันทร์ นะครับ วาระดวงโชคทุกวันจันทร์นะจะส่งผลอย่างไรกับดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศีและตามวันเกิด นะครับ ว่าดวงในวันนี้ นะดวงดาวไหนซึ่งจะเป็นดวงดาวที่นำโชคลาภมาให้กับดวงชะตาของ คุณด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ให้กับอาจารย์ด้วย นะครับเออนะเพราะฉะนั้นเวลาอัพคลิปอะไรไปแล้วเนี่ยก็จะแจ้งเตือนไปยังทันทีเลย ของคุณอย่าง Delivery เลย นะครับหรือถ้าใครสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่อมาได้นะครับหรือปรับเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น นะครับกว่าเดิมเร่งโชคลาภเร่งบุญกุศล ต่างๆก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ เลยนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาในวันนี้นะครับพูดถึงในเรื่องของ โชคลาภนะครับชาวลัคนาราศีหรือตามวันเกิดเนี่ยใครจะมีโชคลาภประจำในวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยประจำในวันจันทร์ นะครับดูตามตัวเลขตามทักษะเนี่ยที่เด่นในดวงนะครับวันจันทร์ นะคนเกิดวันจันทร์ก็มีโอกาส นะครับคนที่ดีที่สุดก็คือคนที่เกิดในวันเสาร์ คนเกิดในวันเสาร์ชาวลัคนาราศีมังกร นะครับดาวประจำตัวของคุณก็คือ เลขเจ็ดนะหรือดาวพระเสาร์วันนี้ก็ถือว่าเป็นสีประจำวันในดวงชะตานะก็ส่งผลให้คุณเนี่ยจะมีโชคลาภที่ดีเข้ามาในวันนี้นะครับหรือสิ่งเก่าๆเรื่องราวเก่าๆที่เกิดขึ้น จะนำพามาซึ่งผลประโยชน์นะครับและนำโชคลาภให้กับเจ้าชะตาแม้จะมาช้าไปบ้างแต่ก็จะได้เข้ามามากชนิดที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาประจำในวันนี้ นะครับถ้าวันนี้นะเป็นวันแห่งโชคลาภของคุณนะครับคุณจำไว้เลยนะล่วงหน้านะครับคุณจะต้องไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยกับบุคคลซึ่งเป็นคนที่รูปร่างใหญ่ผิวคล้ำ นะครับพูดจาน้อย นะหรือพูดแต่ครั้งออกมาเนี่ยได้แสบสัน นะครับหรือพูดตรง นะหรือเป็นพูดออกมาในแบบแบบแหมพูดรับไม่ได้ประมาณนี้เออ หรือพูดน้อยนะจะนำโชคลาภหรือสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณ ในดวงชะตา นะครับถึงแม้ว่าจะมาช้าแต่ไม่ต้องห่วงเลยนะคนเกิดในวันเสาร์ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย นะก็ถือว่าจะได้เข้ามามากด้วยเช่นกัน ส่งผลในทิศทางที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นในคนเกิดในวันจันทร์คุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภถ้าดวงคุณดี คนเกิดวันจันทร์เนี่ยถ้าคุณดวงดีเนี่ยยังไงคุณได้เงินแน่นอน นะครับรวมถึงในเรื่องของโชคลาภด้วยเช่นกัน นะแล้วก็คนที่เกิดในวันพระพฤหัสบดีนะครับหรือชาวลัคนาราศีธนูชาวลัคนาราศี มีนนะครับดวงของคุณเนี่ยถือว่าสติปัญญาความรู้วิชาการ นะครับจะมีโอกาสมากขึ้น นะความรู้ของเจ้าชะตาเนี่ยจะส่งผลให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคง นะครับดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญญาเป็นทรัพย์ความรู้คุณเป็นทรัพย์สินเงินทอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็มีโอกาส ที่จะมีฐานะทางการเงินที่ดี ด้วยเช่นกันในวันนี้ นะครับดาวพระพฤหัสบดีก็ถือว่าเป็นดาวการเงิน ด้วยเช่นกันดาวเสาร์ถือว่าเป็นดาวแห่งโชคลาภ และความสำเร็จ นะในดวงชะตาของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงในวันนี้ นะสำหรับโชคลาภนะครับที่คุณมีโอกาสที่จะได้คือให้คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆโตๆ นะในวัดนะครับพระประธานในพระอุโบสถก็ได้ให้คุณขอโชคลาภ นะครับคุณก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภ เป็นจำนวนมากด้วยเช่นกัน ในดวงชะตาของคุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสีที่ดีในวันนี้ก็คือสีม่วงนะสีม่วงดีที่สุดจะนำโชคลาภมาให้กับคุณ นะครับ และสำหรับดวงใครที่ไม่ควรที่จะเสี่ยงโชคหรือซื้อลอตเตอรี่ในวันจันทร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ชาวลัคนาราศีสิงห์ในดวงชะตา นะครับเพราะว่าดาวประจำตัวคุณเนี่ยไม่ค่อยดีเพราะเป็นกาลีประจำวัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องระมัดระวังนะครับในการเสี่ยงโชคต่างๆก็ เอาน้อยๆนะครับลอตเตอรี่หลับตาซื้อใบเดียวก็พอแล้วคนเรามันจะมีโชคลาภยังไงยังไงมันก็จะมีโชคลาภแน่นอนนะครับเออสิ่งที่สำคัญวันนี้คือให้คุณระวังความเสียหายต่างๆที่มีเข้ามาอย่างรวดเร็ว นะครับความหยิ่งยโสนะครับของคุณเนี่ยจะสร้างปัญหาหรืออุปสรรคเกิดขึ้นให้กับคุณได้ให้ระวังในเรื่องของไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวก นะครับอันนี้ก็สำคัญด้วยเช่นกัน นะในดวงชะตาประจำในวันนี้ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวจะมาถึง ดูตามรูปดวงดาวบนหน้าจอเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นคุณคุณเห็นไหม นะ ซ้ายมือนะครับก็จะเป็นดาวราชาโชคนะก็ ขอให้นำโชคลาภนะครับในทุกๆวัน ให้กับแฟนคลับของหมอหมอฤทธิ์ผ่าดาว นะจะได้ร่ำรวยมีโชคมีชัยประสบผลความสำเร็จสมหวังในดวงชะตา นะครับเพราะว่าตัวเลขเหล่านี้นะครับก็เป็นมาตรฐานที่จะนำโชคลาภมาให้กับคุณด้วยเช่นกัน นะ ถ้าดวงใครถูกชะตาเลขไหนก็เลือกเลขนั้นได้เลย นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยดูทางขวามือนะเป็นพิเศษนะครับประจำวันนะดวงโชคประจำของในวันจันทร์นะครับที่อาจารย์คำนวณออกมาแล้วดาวที่เด่นนะครับนะนำในวันนี้เลยนะครับก็คือ ห้า หก นะห้า หก สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แยกนะ เออเลขห้านะครับเด่นหกเด่นสี่เด่นเจ็ดเด่น ศูนย์เด่น หนึ่งเด่นนะครับเลขกลุ่มนี้ถือว่าเด่นในดวงชะตา นะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จับคู่ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงโชคทุกวันจันทร์ในวันนี้นะครับก็จะมีห้า หก หก สี่ ห้า สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก ห้า เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด หก แปด ห้า นะครับเออย้ำอีกครั้งหนึ่งไหมนะก็จะมีห้า หก หก สี่ ห้า สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก ห้ ห้าเจ็ด หกเจ็ด ศูนย์หก ห้าศูนย์ หนึ่งสี่ สี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ แปดหก แปดห้า นะครับเออเพราะฉะนั้นในกลุ่มตัวเลขดาวประเคราะห์พวกนี้ นะครับนะตัวเลขนี้จะนำโชคลาภมาให้กับ ทุกลัคนาราศีนะครับแล้วก็ทุกวันเกิดประจำในวันนี้ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับคุณจะต้องสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับใครมีพระคาถาดีๆอะไรก็แล้วแต่นะคุณก็เอามาสวดให้หมดเลยจะได้เป็นกำลังนะหนุนดวงชะตาของคุณเนี่ยให้มีเงินทองโชคลาภทรัพย์สินที่ดีในดวงชะตานะครับ ถ้าใครสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้นะหรือจะเสริมดวงชะตานะครับบูชาดวงนะโมพุทธายะ นะครับเสริมดวงในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินรวมถึงเสน่ห์เมตตามหานิยมเรียกทรัพย์ด้วย นะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับ โอเคนะอันนี้ก็ครบแล้วนะครับในดวงชะตาวาระดวงโชคทุกวันจันทร์ นะก็ขอให้แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกๆคนโชคดีมีชัยประสบผลความสำเร็จสมหวัง ในทุกประการคิดสิ่งใดในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองสมหวังในทุกประการเลยนะครับสาธุพุทธสังมินะชาลิติพระศิวลีเถระพระอรหังสัพพะราพังประสิทธิเตสาธุ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ